Make benefit from games. เจ้าแพ้ใน Minecraft Hardcore การท้าทายครั้งใหม่ของเจ้าคืออันนี้ Welcome and see in MINECRAFT SKYGRID mit LeePungg สวัสดีครับพบกับลุงพีอีกแล้วนะฮะในเกม MINECRAFT SKYGRID เรามาต่อกันเลยครับ เป็นไงฮะแหมช่วงนี้หน้าหนาวอากาศหนาวแล้วนะครับ ลุงพีไม่ได้ใส่ชุดตัวเดิมนะฮะ มันเป็นเสื้อหนาวอันเดิมมันแหละแหมนะครับ โอเคก็ part ที่แล้วผมก็ได้บอกคุณผู้ชมไปว่า เราจะมาทำสิ่งเล็กๆที่เรียกว่า Iron Golem เมื่อกี้เนาะ Iron Golem นี่คือจะเป็นเขาเรียกว่าไม้ตายสุดท้ายที่จะเอาไว้ต่อสู้กับตัวอื่นๆนะฮะตัวสิ่งอื่นใด เห็นคุณผู้ชมบอกว่า อะไรนะ snow อะไรเอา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 เขาบอกคุณผู้ชมบอกว่า snow block เนี่ยไอ้ snowball เนี่ยสามารถฆ่าไอ้ blaze ได้อ่ะเดี๋ยวเราไปลองกันเลยดีกว่าว่าเป็นเช่นไรอืมอืมนะฮะก็โอเคก็อีกไม่กี่วันข้างหน้าเนี่ยถ้าคุณผู้ชมได้รับชมคลิปนี้ก็อาจจะลงวันนี้วันที่ ยี่สิบสอง หรือเปล่าโอเคนะก็คือภายในวันข้างหน้าเนี่ยก็คือจะมีคลิปลงตามปกติแต่คือคุณผู้ชมที่ดูผ่านอ่า Facebook ที่ได้รับข่าวสารจาก Facebook เนี่ยก็ให้สังเกตคลิปว่ามาตอนใหม่ได้จากคลิปนี้นะฮะก็คือว่าคือทุกคลิปจะมีบอกว่า part ใหม่มาหรือยังคือจะมีอยู่ใต้ล่าง คุณผู้ชมก็คลิกเข้าไปดูนะฮะคือเพราะว่าจะให้ระบบ YouTube อัปโหลดแบบว่าเป็น schedule ให้นะแต่ลุงพีไปต่างจังหวัดนะครับก็คือว่าใครที่รับข่าวรับชมจาก Facebook เนี่ยก็ให้มาดูตอนเก่าๆเพื่อดูว่าลิงก์ตอนใหม่มาหรือยังนะฮะประมาณนั้นโอเคไปเดี๋ยวก่อนไปเดี๋ยวเราเอาลูกบอลก่อนนะเป็นยังไงบ้างลูกสบายดีไหมเนี่ย
อืม สบายดีครับ
เอ้ยผิดคน <laughs> คนนู้นเสียงผิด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 เสียง
อืม สบายดี
เฮ้ยวันนี้พ่อไม่มีอารมณ์จะคุยกับลูก
ทำไมอ่ะ
พ่อจะมีแผนการที่จะไปสร้างครอบครัวใหม่
ใครอีกอะพ่อ
เดี๋ยวลูกก็รู้เฮ้ยจะมาลูกลูกอย่าลูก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 พ่อพ่อพ่อขอโทษลูกลูกพ่อขอโทษนะอยู่ในนี้แล้วกันนะเฮ้ยเฮ้ยลืมไปลืมไปมันจะออกด้านนอกด้วยเออปิดก่อนเฮ้ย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 อย่าอย่าอ้าลืมไปว่าโดนน้ำไม่ได้ต้องกันหลายชั้นเลยทีเดียวเฮ้ยแป๊บหนึ่งนะฮะเฮ้ยทำไมมันต้องเป็นแบบนี้ด้วยเนี่ยฮะไม่เข้าใจเลยอะไม่เป็นไรเราเหลือไว้เฮ้ยเดี๋ยวหน้าฝนแบบนี้หน้าฝนแบบนี้ ไปแล้วหนึ่งโอ้ เหลือหนึ่งเลย โอ้โหพัมพกิน เดี๋ยวก่อนไปก่อนไปไม่ต้องมองเลยลูก
อืม ผมไม่มองก็ได้ครับ
เราต้องด่วนเลยฮะ เฮ้ยเอามา นี่นะ เราต้องปลูกฟักทองแล้วล่ะครับนะก็มีคนหลายคนบอกว่าลุงพีปลูกฟักทองเถอะเป็นไงล่ะนะสุดท้ายก็ต้องต้องปลูกฟักทองแล้วครับ เดี๋ยวก่อนอื่นเราหาดินก่อน เราเอาดินก่อน ไม่ไม่งั้นปลูกอืม คือวิธีทำหนังสือ Enchant เนี่ยมันต้องใช้ Obsidian ถูกไหมครับก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกรอบหนึ่งแล้วกันตอนค่อยทำตอนไปที่เราจะไป เอ ดี เอ็น แล้วกันนะตอนนี้เราไป นรกคงไม่ต้องซีเรียลอะไร ไม่ต้องซีเรียลอะไรอะ ที่เกิดอะไร เราเห็นฟักทองเราไปกัน เอ้ยโดฟักทองกัน เก็บให้เยอะที่สุดเท่าที่ทำได้ รู้สึกว่าทำ iron golem ต้องใช้โอ้โหเหล็กมหาศาลนะครับ เออ ดีแล้วที่ผมบอกโอ๊ย นะ I know you เปลี่ยนทางก็ได้ โอเค โอ้ย เออฮึบอ้าวพลาด อ้าวไม่พลาดไม่พลาดไม่พลาดเจอของดี เดี๋ยวเราดูก่อนว่าเราจะปลูกยังไงดี เราปลูกยังไงดีเนาะแล้วไอ้ไม้ไอ้นี่เราอยู่ไหนเนี่ย ไอ้จอบขุดอยู่ไหนเนี่ย โอเคครับปลูกฟักทองมันต้องเว้นพื้นที่เท่าไหร่เนี่ย เอาละ ลองปลูกลองปลูกไป ไม่ลองไม่รู้ โอเคครับ แคบๆเนี้ยอบอุ่น นะ มันได้เป็นแค่ข้ออ้างสำหรับคนที่มันขี้เกียจแค่นั้นแหละ ดูซิโอเค ดูซิว่ามันจะออกมาเป็นยังไงนะฮะ อืม โอเคเลย อ่าฮะก็ได้เวลาไป ไปเดี๋ยวก่อนอื่นผมต้องตัดฉากนี้ก่อนเพราะว่ามันจะทำให้คุณผู้ชมเสียเวลานะฮะเราจะมา ไอ้ลูกอยู่เฉยๆเอ้ยเจอเฮ้ยโอ้ โห โอ้ โอ้ลูกเอ้ยลูกเอ้ย อย่าลูกอย่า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  วันนี้มันเป็นวันอะไรเนี่ย มานี่เลยพ่อขอคืนชีพ เดี๋ยว มันต้อง อยู่ไหน เออ มันเป็นไรในวันนี้ เฮ้ย เฮ้ย เป็นไรเนี่ย หรือว่าเจ้าไก่แจ้มันเล่นแล้ว เป็นไรเมื่อกี้
อืม ไม่รู้สิครับ
นี่พ่ออยู่กับหนูสองคนแล้วนะไม่มีใครคนคนใดแล้วเนี่ย
อืม ก็ดีนะครับ ผมก็ไม่อยากอยู่กับคนอื่นๆเหมือนกัน
หรือว่าเจ้า เฮ้ยช่างเถอะโอเค ถอยหน่อย โอเค โอ้ย โอ้ยพระเจ้าเอ้ยลูกเอ้ย เมื่อกี้พ่อหัวใจแทบวายรู้หรือเปล่า ลูก ไม่น่าเชื่อว่าด้านล่างเราจะมีแบบนี้อยู่ด้วยนะ มันเกิดขึ้นไวมากเมื่อกี้ ผมตัดสินใจแล้วว่า ผมจะทำทาง เป็นทางแบบว่า นี่ ป้องกันการ ขึ้นอีกระดับหนึ่ง โอเคเดี๋ยวผมจะลองไปลองทดสอบดูนะฮะว่าที่คุณผู้ชมบอกมาว่ามันจะจัดการเจ้าตัว Blaze ได้ไหมนะเพราะถ้าเราจัดการได้เราก็ทำ Blaze Rod แล้วก็ทำเป็น Blaze Powder เนี่ยก็ จะได้ตัวผสมกับเป็นลูกบอล อะไร อะไรมีอะไรอ้าว <laughs> เจ้าหลุดแล้วเหรอนี่ฮะ อะไรใครมาหวัดดี เจ้านั่นเอง ฮะ เจ้าอย่าบังสิโถ่เจ้าโอ้ยอย่าหันตูดฉันไม่ชอบตูดไก่ มันอ้วน นี่ไปไหนฮะเจ้าก็หมดพลังแล้วฮิโรบาย ฝากไว้ก่อนเถอะ ลาก่อน <laughs> เอาละพิกกี้ เอาละวันนี้ฉันมีข้อเสนอนะ
คุยกับพ่อผมเลยดีกว่า
อะอะไรนะคือคืออ๋อคุยกับพ่อพ่อโอ้โหดาบ อะไร คือผมจะมายื่นพันธะอยากมาเป็นพันธมิตรกับพ่อด้วยนะครับ เฮ้ยขอคิดดูก่อนนะ โอเคครับพ่อผมจะรอพ่อ วันที่พ่อ ต้องการ ไปแล้ว นี่ไอตัวเบส เอาละ เอามา มาไหน damage เท่าไหร่เอามันไปนู่นเลย เอ้ยมาสิบวกกัน มา ไปไหนละเอาเอาลาวาก่อน โอเค เอ้ยโอ้โห โอ้โหเดี๋ยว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 เฮ้ย กลับไปดิ เฮ้ย นี่อย่าเกิดเลยโอ้ยโอ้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 ต้องการกำลังเสริม we need backup we need backup
พ่อให้ผมไปช่วยไหม
ไม่ต้องไม่ต้องไม่เป็นไรแล้วลูก อีกนิดเดียวพ่อก็จะได้ สมาชิกครอบครัวใหม่ละ
อืม โอเคครับ
ได้ รอแป๊บหนึ่งเถอะรอแป๊บหนึ่ง เราต้อง สร้างที่มั่น เราต้อง ใช้เยอะๆเลยเนี่ย ไม่พอหรอกแค่นี้ไป เฮ้ยเออเดี๋ยวเดี๋ยวเอาลาวาเอาลาวามาก่อน อ่าฮะเอาเก็บไว้ เฮ้ยไปดูซิว่าฟักทองเราเป็นยังไงบ้าง มันโตยังไงล่ะเนี่ย เราก็รอดูต่อไปว่ามันจะโตทางไหน เราจะได้ไปปลูกถูกวิธี เอาละ ข่าวพร้อมแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องไปสร้างฐานก่อนฮะที่จะได้จัดการกับ blaze rod ไอตัว blaze ได้ เราต้องไปจัดการเอ้ยอย่า
โอ้
มันอยู่ด้านล่างเราฮะหวัดดีหวัดดี หวัดดีหวัดดีนี่ นี่ นี่นี่ นี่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  โอ้โห นี่แหละ นี่แหละมันฆ่ายังไงฮะเนี่ยโอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย มันนี่ มันนี่มันนี่โอ้โหโอ้โห โอ๊ยโอ๊ย โอ้โห เดี๋ยวป้องกันก่อนเดี๋ยว โอ้ย ป้องกันก่อนป้องกันก่อน โอ้ยเกือบแล้วเกือบแล้ว โอ้ย มาเราต้องเลาะมานี่อ้าวเฮ้ยโอ้ย มันนี่ get over here มันนี่ ไหนอยู่ไหนเฮ้ยโอ๊ยหลบ มันนี่โอ้ยตาย โอ้ยกินไก่ก่อน กินเนื้อฮีโร่บายฮ่าโอ้นั่นไง อืม แตงโมแตงโมแตงโม ดูนะฮะว่าเราสามารถเก็บไว้ เพราะว่า เดี๋ยวนะ นี่ครับ โอ้ โอเค เราต้องการประมาณสี่โอ้หลายอันอยู่ทำ ทำไว้เนี่ยทำเหล็กอะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปเอา blaze ก่อนเราต้องบุกบุก Nether ไปเอา blaze ก่อนมานี่เลย เฮ้ยปล่อยเฮ้ยรู้แล้ว ข้ามีข้อเสนอ ข้อเสนอคือพวกเจ้าต้องมาช่วยข้า ใครทำให้มันตีพวกเจ้า โอ๊ย มาเลยมาเลยมาเลย นั่นแหละติมา ยิงก็สิ มาเลย อ้าวพวกเจ้าไม่ออกมาละเจ้าหมูตู้ อยู่ไหนมานี่ มานี่ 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 มานี่มานี่มานี่อีละบอละมานี่โอ้ มานี่มานี่อีละบอดะปอดะโปงเป่งมานี่มานี่ไปไหนมา เฮ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ยหมูตู้ฆ่ามันหมูตู้ หมูตู้หมูตู้ เอ้ยหมูตู้ไม่เป็นไรเลยเหรอฮะแหล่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 นี่ข้ามีพันธมิตรมาปกป้องข้าเอ้าไอ้หนู อย่าวิ่งอย่างนั้นดิลูก อ่ะข้าเบิกเนตรให้เจ้าแล้ว สวยข้าแน่โอ๊ยทำไมมันโดนข้าวะเฮ้ย เนี่ย เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรู้กันเดี๋ยวรู้กันเลยเดี๋ยวรู้เลยนี่ หมูตู้ ไป เราต้องจัดการให้ได้ฮะ เดี๋ยวไปเอา ของมา โอ้ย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 ข้าอุตส่าห์เปิดทางให้เจ้าแล้วพวกหมูตู้ เจ้าพิงกี้ จนเผาพิงกี้นี่มันอยู่ไหนละ ไปไหนละอ้าว ไปไหนแล้วเนี่ย ตัวซะอยู่นู่นเลย อยู่ไม่ช่วยเลยอ่ะอยู่ไม่ช่วยไอเลยอ่ะ โถ่เอ้ย เยอะฮึบน่า โอ้โหชัดเจนเลย เอ้ยโอ้โหโอ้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  ฮะเราต้องไปรังมันไปสร้างไปสร้างที่รังมันเลยเอาละลูกขอยืมหน่อยครับเอ้ย
ครับ
เออ หวัดดีหวัดดี อย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิง โถ่เอ้ย เอาไหม เอาไหมเอาไหมเอาไหมสู้ผมสู้ จะได้พอได้ตรงนี้แล้วเราจะได้ไปหา iron เราจะได้สร้างกองทัพ <laughs> กองทัพ iron golem เฮ้ย เราต้องรีบครับตื่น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  เห็นเกิดเลยโอ้ยเจอโอ้โหด้านไง ตื้อดืม ตื้อดืมตื้อดืม อ้าวเฮ้ยเดี๋ยว ตึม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  ฮัลโหล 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 ยิงสิ ยิงสิอะไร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  โอ้ จะทำอะไรข้าไม่ได้หนู นั่นไง เราจะได้สู้ตรงนั้นได้ฮะ เราจะฮึบฮึบมาสิ โอ้ เฮ้ย เอ้ย นี่นะ โอ๊ย มันมาจากไหนเนี่ย เอ้า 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 เกิดซิ นั่นไง ป่า เฮ้ย โอ้โห ชัดเลย มันเกิดตรงนี้ รู้แล้ว รู้วิธีแล้ว เอาละ มานี่ โอ๊ย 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 พิงกี้ เอ้ย ไม่ใช่ สโนวี่ ขอหน่อย อืม เอาละ รอต่อไป โอ๊ย นั่นไง นั่นไงฮะ ผมรู้แล้วว่ามันจะเกิดแบบนี้ อ่า เฮ้ย ไม่ได้ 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 เราต้อง ต้องเข้าใจแผนมัน เร็วสิ เราจะได้สร้างกองทัพโกเลมแล้ว แค่เบสอันเดียว เราจะได้ไปไป Nether ไป The End ได้ จุดจบไม่ใกล้ไม่ไกลนะพี่ จุดจบไม่ใกล้ไม่ไกล เจ้าก็ยังอยู่ที่เดิม เจ้าก็ยังอยู่ที่เดิม drop ไหม drop ไหม ทำไมเจ้าไม่ drop อ่า Why you not dropping your item? I will slay you all until you drop your weapon. ลูซี่ โอ๊ย กระตุกอะไรแล้ว เอาสิ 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 เฮ้ย drop แล้ว เย้โอ้แท็กหน่อยครับ แท็กหน่อย นี่นะเอ้ย น่ารักจังเลย เย้ It's time to go home. No เออเออเออถูกละ Finally. ตื่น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 โอเคครับ ในที่สุดเราก็ได้เจ้าตัวนี้มาแล้วได้แค่อันเดียวนะฮะ ที่เหลือเราก็ต้องตามหา ไอ้ Enderman อีกนะครับ แล้วก็ไอ้นี่อีก ไม่ต้องห่วงนะไอ้ อ้าวรู้วิธีแล้ว โอเค เราก็ต้องลงไปด้านล่างนะฮะ เพื่อที่จะไปเติมแต่ง เราก็ต้องไปสร้างด้านล่างอีกว่าให้แบบว่าเป็นครอบครอบคลุมคุมครอบคลุมด้านล่าง โอเค เรามีฐานไหมเนี่ย ทำไงทีนี้ เอ้ยเจอฮึบนี่ เส้นทางสีขาว นี่ปิดทางซะ With the power of the end, I will put things in this. เราขาดเท่าไหร่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอีกสิบเอ็ดอันฮะ โอ้ โอ้ อีกสิบเอ็ดอันเอาละ เครียดเลย โอเคก่อนอื่นเลยนะครับพอเรา ได้ตรงนี้แล้วเราสร้างตรงนี้แล้วนะฮะเราก็ต้อง มันมีวิธีครับเพื่อที่จะแบบว่า มันมีวิธีอยู่เดี๋ยวก่อนขึ้นไปเดี๋ยวผมขอ ขุดเอาเหล็กก่อนนะฮะ อืม เฮ้ยเจอฮึบเฮ้ยเจอฮึบ เฮ้ยเจอฮึบใครจะไปกล้าขุดด้านล่างแล้ว เฮ้ย เฮ้ยเจอฮึบ เออฮึบ โอ้โห Goodbye my friend โอเคครับเราจะใช้วิธีนี้นะฮะ เราก็ดูได้จากตรงนี้เลย อืมโอเค ได้เวลาคิวไปใช้บริการใช้บริการหน่อยนะลูก
ครับ
โอ้อีกยาวเลย เฮ้ยโอ้โชคดีมากๆเลย Enderman ฉันฉันฉันอยากจะลา Enderman โอเคครับได้เวลาอัญเชิญอ้าวล่ะเกิดสักทีอ้าวเกิดเลยลูก Yes โอ้โหโชคดีมาก ฮะ Eyes of Ender เราได้ไอ้ไอ้การ์ดไอ้นี่มาจะทำอะไรได้ ไอ้ต้นไม้ jungle แหลมเลย โอ้ กระดูกไม่มี โอ้ถ้ามีกระดูกเราจะได้สัตว์เลี้ยงใหม่นั่นคือน้องหมาน่ารัก <laughs> แต่ต้องได้กระดูกจากฮีโร่บายอย่างนั้นเหรอเฮ้ยมันจะคุ้มหรือเปล่าก็คุ้มแหละนะมันสามารถพาไปไหนก็ได้นี่ <laughs> โอ้ย รวมพล รวมพลคนอ้าวเฮ้ยสองตัวอ้าวเพิ่งรู้อ้าว อ้าวเอาละฮะ เราก็ต้องหา ไอ้นี่กันแล้วล่ะ ไป ก่อนอื่นเราก็ต้องทำไปตรงนี้ต่อ จารันนิมูจะมันเห็นของเห็นของดี เห็นของดีเดี๋ยว เฮ้ยเจ้าใครมาผลักตกวะ เกือบแล้ว นี่พวกแกนี่มันนิสัยไม่ดีเลยนะเนี่ย อ๋อน้ำผักเหรอ <laughs> นึกว่าฮีโร่บราย เอ้ยนี่แหละโอเคพร้อมไปต่อ โอเคครับ เราก็ได้ที่ลงไป ดี เอ็น แล้วนะ ก่อนอื่นเลยเราก็จะทำบันได อ้าว อ้าว เฮ้ย ที่ทำบันไดผม โอ้โชคดีมาก พอไหมเนี่ย โอ้ย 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 เรียบร้อยเลย เฮ้ย คุ้นคุ้น โอ้โห โอ้โห หวัดดีหวัดดี คิดถึงฉันไหม เดี๋ยวข้างหลังแกน่ะ ไปแล้ว ตัวใครตัวมันนะเพื่อน เฮ้ยจะบ้านเรารักรออยู่ อ้าย snow golem เกือบละ โอ้ย มันมา มันมาได้ไง อันตรายมากๆเลย อืม โอ้ยจะนั่นไง ไม่ให้ตายอย่างนี้หรอก ต้องการไม้อีกเยอะเลยเหรอฮะ อ้าว โอ้โห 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 อือหือ อือหือแม็กมาด้วย อือหือ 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 อ้าว คิด คิตตี้ คิตตี้ สวัสดีครับ กินปลาเปล่า กินปลาเปล่า ที่เกิดตัวอะไรกัน โอ้โห ชัดเลย ชัดเลย ไม่ให้แกเกิดหรอก เอาไว้ว่าวันนี้ลุงพีคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะ แล้วพบกันใหม่ part ต่อไป หวังว่าเราก็คงจะได้ iron golem แล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้เราก็ทุกอย่างก็เริ่มลงตัวแล้ว เราก็เหลืออีกไม่กี่อย่างที่จะต้องตามหา ตอนนี้ ตอนนี้ก็คือตามหาเหล็ก เหล็กเสร็จแล้วก็จะเป็นตามหา อ่า Enderman นะ ตามหา Enderman ก็อย่าลืมนะฮะ เล่นเกมให้มีประโยชน์ หยิบประโยชน์มาจากเกมนะครับ บ๊ายบายครับ